ถ่ายแกะทำไมมันไม่ใช่ของตัวเองทีหลังจะแกะ แล้วแกะทำไมอ่ะ มีนาแกะเหรอ
มีนาแกะเหรอ
ทีหลังถ้าไม่ใช่ของตัวเองห้ามแกะ
โอเคไปเลยเนาะ โอ้สู้ได้ โอ้ยตัวเองสั่งอันนี้มากินเหรอ ดีมาก ขอกินด้วยนะ
ถ่ายแกะทำไมมันไม่ใช่ของตัวเองทีหลังจะแกะ แล้วแกะทำไมอ่ะ มีนาแกะเหรอ
มีนาแกะเหรอ
ทีหลังถ้าไม่ใช่ของตัวเองห้ามแกะ ไม่ใช่ไม่ใช่ลุงยุทธพูดเล่นพูดเล่นมานี่ ลุงยุทธพูดเล่นโอ้ยพูดหยอกเฉยๆไม่ให้ขึ้นมาเลย
โกรธจริงอะ
เฮ้ยแต่ว่า โรตีสายไหมจากละอะไรเอง
ละคัง
ระยอง รถทุอะไร
ทุลาม
ทุเรียน เรียกมีนามาก่อนมันไปไหนไม่รู้
มีนามานี่ลูก ลุงยุทธพูดเล่นโอ้ยหนอคือได้เป็นน้ำงอกันอีกแล้วบัดนี้
อุ้ยหอมแค่เก็บ
มีนา มีนาโกรธของแท้นะคะทุกคนค่ะ มีนา <coughs> เร็วๆเร็วเดี๋ยวมันจะหมดก่อนโรตีนะมีนา อุ้ยมีนาร้องไห้เลยไหนดูดิมีนาโกรธลุงยุทธเหรอ ลุงยุทธว่าอะไรมีนาบอกป้าสิ ลุงยุทธว่าอะไรลูกไหนหันหน้ามาลุงยุทธว่าอะไร ลุงยุทธว่าหนูเหรอมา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 เร็วเร็วเร็วลุงยุทธพูดเล่น
โอ้ยไม่ได้เลยไม่ได้รีบกินนะ
ลุงยุทธพูดเล่นเฉย
มันบอกให้ยังดีเลยเหรอ
ไปเร็วๆไปดูดิ ไปลองชิมดูดิไปเร็วๆมันไป เร็วๆเร็วๆเร็วลุงยุทธพันให้กินแล้วนะเห็นไหม
พ่อเขาขายได้
เร็วๆ
มาเร็วลุงเก็บไข่ลูกเอาจับกัน
เอากี่แผ่น
อ๋อมันบอกกินทุเรียน
มีนาไม่กินทุเรียนเหรอ
เออมันกินทุเรียน ใช่ทุเรียนมันมีกระดาษแบบรองมัน
เหรอทำให้เขาหน่อยมาเขาอยากกินอ้าวตัวเองลองชิมดิชิมก่อน หน้าตาไม่น่ากินทุเรียนเลย
อร่อยมากอ่ะเดี๋ยวสัมภาษณ์
น่าจะกินบักมี่อ่ะ หอมเนาะ
อืม จับดูสายไหมอยู่
วิหอมมาก
ไม่ทำไมมันละมุนจังวะ มาขอแพ้เอา ดูดิดูการแพ็คได้เลย แบบ
โอ้โหแผ่นต่อแผ่นอะ
แผ่นต่อแผ่นเนี่ยเพราะว่ามันจะได้ไม่ติดกันไง
ใช่
ทำให้พี่ปูอันหนึ่งนะ จ่ายตังค์ยัง
ยัง
เอาเขามาส่งเหรอ
ใช่
ใครมาส่งอ๋อพญายสวิตบอก พี่ปูลองดูดิแล้วตัวเองก็บอกว่าหอม
อืมอร่อย
โคตรหอมอ่ะ
หอมหอมหอม
แต่แป้งไม่ค่อยหอมเท่าไหร่แต่ว่า สายไหมนี่คือ
มีนา ไม่กินเหรอ
มันมากิน
มีนาไม่ชอบนะคะ
มันกินไม่เป็น มันกินเป็นแต่ บักตะขบ
กับหมักด้วยแมว
โอ้โหตี แผ่นต่อแผ่นนะจ๊ะโอ้ท่านพ่อเขาได้ รีวิวแล้วเขาเฮ็ดดีเนาะ
อืม
ดูดิ
อร่อยนะ หอม รสชาติดี
อืม
อืม
มันเคยกินไอติมไหม
อืม
ไอติมทุเรียน คล้ายๆนะ อืม คือมันก็สายไหมแหละแต่ว่าเพิ่มกิมมิค เราทำเป็น รสอะไรดีป่ะ สายไหมรสเยลลี่ไหม
ใส่ใหม่รถถัง
อืม
ถังหิวแล้วลูก พอแล้วไปแล้ว